ครับสวัสดีทักทายเด้อครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนดอย ดอยคำหรือว่าพระธาตุดอยคำเด้อพี่น้องบ่าวไก่สิมารีวิวทางขึ้นเขาหรือว่าทางลงเขาให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะบอกได้เลยว่า อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อสุดยอด ขย้อนทางขึ้นเขาอยู่บนดอย ดอยคำเด้อพี่น้อง มันสวยงามมากๆพร้อมควบคู่ไกกับธรรมชาติเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่สิขับรถลงเขาบัดนี้ครับ รับขับรถลงไปเขาว่า สิ อ่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนหรือว่า ถนนดีขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวไก่สิรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำบ่าวไก่เด้อพี่น้องบ่าวไก่ขับรถลงเขาครั้งแรกของชีวิตขนาดทางลงเขานะพี่น้อง ยังถนนปูลาดยางอย่างดีเด้อพี่น้องนี่คือ อ่าดอยหรือว่าพระธาตุดอยคำเด้อของจังหวัดเชียงใหม่ไปไปรับเบิ่งรับชมนำบ่าวไก่เด้อพี่น้องไปไปไป โอเคครับนี่คือทางลงเขาเด้อพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้คือการขับรถอ่าลงเขาครั้งแรกของบ่าวไก่พี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องสุดยอดอลังการนี่พี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้โหพี่น้อง นี่คือทางอ่าดอยดอยคำเด้อพี่น้องทางขึ้นดอยคำบ่าวไก่ไปไหว้พระแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อ อ่าบ่าวไก่ขาลงตอนนี้ตอนนี้ขาลงแล้วบ่าวไก่อู้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยภาพธรรมชาติอันสวยสดงดงามอย่างขนาดทางขึ้นเขาเลยพี่น้องเอ้ย ปูยางยางดีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ย อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ไกลกะบ่เคยขับรถลงเขาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มา ไหว้พระอยู่ดอย อ่าดอยคำเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องมาเฮ็ดเวียกงานกะเฮ็ดเวียกงานแล้วแล้วก็ถือโอกาสขึ้นมาไหว้พระอยู่ดอย ดอยคำพี่น้อง ว้าว สิมีป้ายสัญลักษณ์บอกชัดเจนว่าช่วงใดโค้งช่วงใดบ่โค้งช่วงใดอันตรายพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่น ระวังรถสวนทางเพิ่นก็เขียนป้ายบอกให้ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย งามขนาด โอ้โหมีแต่ป่าพี่น้องเอ้ยนี่คือทางลงเขาพี่น้องลงจากเขา โอ้ โอ้โหพี่น้อง นี่คืออ่าดอย พระธาตุดอยคำพี่น้องทางขึ้นพระธาตุดอยคำ พระธาตุดอยคำโอ้อยู่จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาตอน อ่า เอฟ ซี ทางเชียงใหม่สวัสดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทางเชียงใหม่ สวัสดี สุผู้สุคนนะครับเนาะวันนี้บ่าวไก่มารีวิวมาเที่ยวเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดแวะเวียนมาเชียงใหม่แนะนำสถานที่เด้อพี่น้อง อ่าวัดพระธาตุดอยคำขึ้นไปกราบไหว้ พระธาตุดอยคำแด่หลวงพ่อท่านใจไปขอพรหลวงพ่อท่านใจได้พี่น้อง ว้าว โอ้สุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้อันตรายหลายทางลงเขานี่พี่น้องเอ้ยค่อยๆลงบ่ไกลกันนะบ่เคยบ่เคยลงจักเทื่อ โอ้ สวยงามขนาดนี้ยิ่งใหญ่อลังการนี่หนทางนี่พี่น้องเอ้ย ว้าวนี่ เพิ่นก็บางคนเขาว่าเอารถบ่เอารถขึ้นมาเพิ่นก็เดินขึ้นมาพี่น้องดูนะ โอ้เดินขึ้นไปขึ้นว่าไกลเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ลงสุดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือพระธาตุ บ่ไกลสิไปเชียงใหม่ต่อเนาะเพื่อจะไปพักนี่หั่น โอ้นี่คือทางลงเขาพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้องเอ้ย อู้ ว้าวพี่น้อง โอเคครับนี่คือทางขึ้นวัดพระธาตุ วัดพระธาตุดอยคำเด้อพี่น้องนี่พี่น้อง โอ้นี่ขึ้นไปทางนี้บักบักยายบักไกลลงมาจากทางนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งถนนทางว้าวสวยงามพี่น้อง อันนี้ทางขึ้นทางรถยนต์ นี่พระธาตุพระธาตุดอยคำ อ่าตำบลแม่ อำเภอแม่ยังก็บ่ไกลก็อ่านอ่านบ่เป็นเด้อครับนี่ ตำบลแม่ละเหียงอำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทางพี่จะเป็นทางขึ้นบันไดเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่ก็สิย่างไปทางพุ่นให้เบิ่งพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ย หนทางสุดยอดอลังการงานสร้างนี่นี่ทางออกไปสู่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ออกไปทางเชียงใหม่พี่น้อง นี่ทางนี่สิเป็นอันนั้น ทางขึ้นบันได นี่พี่น้องโอ้ ย่างไปทางนี้เป็นทางขึ้นบันไดพี่น้องพูดยางไปเรื่อย นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาอ่าปั่นจักรยานเนาะพี่น้องเนาะปั่นจักรยานว้าวพี่น้องสวยงามพี่น้องเอ้ย นี่ในบรรยากาศรอบๆของทางขึ้นดอย ดอยคำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องสุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้อง นี่ ดอยคำ ดานธรรม นำสุข โอ้พี่น้อง อันนี้เป็นทางขึ้นบันได จุดจอดรถดอยคำจุดจอดรถนี่พี่น้องว้าวตัวสุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องสวยงามดิอ่าข้างล่างก็จะเป็นจุดขายดอกไม้ขายดอกมะลิเนาะจุดมาจะเป็นดอกมะลิเพื่อจะขึ้นไปอ่าไหว้พระธาตุดอยคำอยู่ข้างบนพี่น้องอ่าถ้าพอได้มารถสองแถวก็ได้พี่น้องอันนี้จะเป็นทางขึ้นบันไดพี่น้องว้าวเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายเบิ่งพี่น้องนี่ครับบรรยากาศที่เพิ่นขายดอกกุหลาบกุหลาบอันนี้เป็นร้านกาแฟโอ้โหพี่น้องธรรมศาสตร์ดีงามมากๆเลยพี่น้องเอ้ยว้าวเป็นลานจอดรถอันนี้เป็นทางขึ้นบันไดพี่น้องถ้าผู้ใดบ่อยากเอารถยนต์ขึ้นก็ย่างขึ้นได้ย่างขึ้นทางบันไดได้พี่น้องบรรยากาศรอบๆของทางอ่าอยู่อ่าดอยคำเด้อพี่น้องหรือพระธาตุดอยคำอู้พี่น้องธรรมชาติสวยสดงดงามดีพี่น้องร่มรื่นขนาดนี้พี่น้องนี่ทางขึ้นบันไดพี่น้องเดี๋ยวไก่พาย่างไปเรื่อยๆพี่น้องไก่พาย่างไปถ้าพอได้จะไปมาสองแถวก็ได้สองแถวว้าวสองแถวเพิ่นก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอ่าอ่าอ่าบ่เคยเห็นจักเทื่อสองแถวแบบนี้ต่างกับ <laughs> ต่างกับสองแถวอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่บรรยากาศเพิ่นขายดอกดอกไม้เครื่องกระบูเครื่องไปบูชาที่วัดข้างบนหรือว่าไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจอยู่ข้างบนหรือไปไหว้พระธาตุดอยคำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือทางขึ้นบันไดพี่น้องโอ้ก็สิย่างขึ้นไปเนาะพี่น้องย่างขึ้นไปทางขึ้นบันไดพี่น้องเอ้ยบ่ไกลขึ้นไปแล้วบ่ไกลก็ลงมาแล้วพี่น้องเอาบ่ไกลเอารถขึ้นพี่น้องบ่ไกลบ่ได้ย่างขึ้นไปถ้าผู้ใดอยากขึ้นบันไดก็ขึ้นได้พี่น้องเอ้ยโอ้ทางขึ้นบันไดโอ้บ่ไกลคือสิบ่ย่างคือสิย่างขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือสิเมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ยหนึ่งกิโลแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นดอยโอ้ไปไปกลับกลับพี่น้องเอ้ยก็สิย่างลงแล้วบัดย่างกลับไปเนาะดอยคำพุ่นนะเดี๋ยวกลับไปถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งรอบๆเนาะพี่น้องเนาะธาตุวัฒนธรรมธาตุวัฒนธรรมยินดีต้อนรับเพิ่นว่าโอ้สุดยอดมากๆเลยพี่น้องเอ้ยว้าวข้างในสิเป็นเพิ่นขายของดอกโมดอกดอกมงดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะทางนี้เป็นทางไปทางดอยทางไปภูเขานะโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยหนทางบอกเลยครับดีมากๆเลยหนทางถนนหนทางเขาอ่าภูผาป่าไม้หรือว่าเขาดอยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่อ่าปูคนกี่อ่าปูยางบักตอยยางดีนะพี่น้องเอ้ยว้าวสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ ถนนหนทางอย่างดี นอนอยู่ในป่าในเขาพี่น้องเอ้ยก็ยัง ถนนทาง แบบ อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือจังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ ลมลื่นพี่น้อง ลมลื่นหลายพี่น้องเอ้ยนี่บ่ไกลก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ใครอยากมาไหว้พระก็มาไหว้ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงนี้ ทางขึ้นเขา ทางขึ้นภูเขา โอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่คืออ่าดอยคำนะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ ไปกราบไหว้พระธาตุ ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางขึ้นทางเอารถขึ้นได้อพี่น้องทางเอารถขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้เด้อครับบ่ไก่เอาภาพบรรยากาศอ่า ถนนหนทางขึ้นเขา ลงเขามาฝากมาตอนพี่ตอนน้องสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางทางขึ้นดอยมาฝาก เด้อมื้อนี้เด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้บ่ไก่ขอฝากคลิปนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ไก่เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่ไก่คลิปต่อๆไปเนาะสนับสนุนบ่ไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ อ่ะสวัสดีเชียงใหม่เด้อพี่น้องนี่ทางขึ้นดอย โอ้สุดยอดสวยงามนี่พี่น้องเอ้ยถนนยางดีเด้อพี่น้องโอ้นี่รถ สามารถเอารถขึ้นได้พี่น้องโอ้ขึ้นไปไหว้พระเอาสำหรับคลิปนี้บ่ไก่ขอลาพี่น้องๆไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสบายดี